สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการนำ icon This PC นะครับแสดงในหน้าจอ Desktop ของตัว Windows 10 นะครับ This PC นั่นก็คืออะไร This PC นั่นคือปุ่มไอคอนนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าตัว My Computer ใน Windows 7 นะครับ ซึ่ง This PC เนี่ยก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ ถ้าเราเห็นภาพนะครับก็คือตัว This เมื่อเราจะมันคลิกที่ This PC มันจะเปิดพวก My Explorer ตัวไฟล์ขึ้นมาให้เรานะครับ บางคนจะชอบใช้งานเพราะว่ามันต้องการแบบเข้ามา access ไฟล์ได้ไวนะครับ เดี๋ยวมันคลิกมาเปิดไฟล์เข้าไฟล์ใช้งานได้เลยนะครับ แต่สำหรับหลังจากที่เราทำการตัวลงตัว Windows 10 มาเรียบร้อยนะครับ ปุ่ม icon This PC ตัวนี้มันจะไม่แสดงบนหน้าจอนะครับ ซึ่งเราต้องมาทำการโชว์เองนะครับ ซึ่งวิธีการโชว์หรือวิธีการเอาไอคอน This PC มาไว้บนหน้าจอ Desktop นั้นทำอย่างไรนะครับ ก็อันดับแรกขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือให้ทำการคลิกขวานะครับที่หน้าจอ Desktop นะครับ จากนั้นก็เลือก Personal แล้วก็เลือกที่ Theme นะครับ แล้วก็กดที่ Desktop Icon Setting จากนั้นให้ทำการเช็คหน้าคอมพิวเตอร์นะครับ โดยตอนแรกมันยังไม่เช็คนะครับ ให้กดเช็คแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดปิดนะครับ มันก็จะมาโชว์ไอคอน This PC มันก็จะมาโชว์บนหน้าจอ Desktop ของตัว Windows แล้วนะครับ แต่เพิ่มเติมให้นิดนึงครับ เราสามารถเอาตัว This PC ตรงนี้มาไว้ตรง Start Menu ตรงนี้ได้นะครับ Start Menu ในตัว Windows 10 นะครับ ขั้นตอนก็คือ Search เลยครับ พิมพ์ไปเลยครับ this แล้วก็เว้นวรรค PC นะครับ จากนั้นจะเห็นแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า This PC เหมือนกัน ให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็ Pin to Start นะครับ เมื่อเรากด Pin to Start เรียบร้อยนะครับ มันจะมาอยู่ในหน้าจอของตัว Start Menu ในส่วนของ Area Pin to Start นะครับ จากนั้นเราสามารถปรับได้นะครับ ให้เล็กก็ได้นะครับ หรือให้ใหญ่ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าจะใช้งานก็แค่เข้ามานะครับ แล้วก็กด This PC ก็เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการใช้ This PC นะครับ อาจจะใช้อยู่ในรูปแบบอยู่ที่ Start Menu นะครับ หรือว่าจะมาไว้บนหน้าจอ Desktop Icon เลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบทิปเพียงแค่นี้ครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ต้องการรับข่าวสารหรือว่าทิปสำหรับ Windows นะครับ ทิปง่ายๆ หรือว่าจะเป็นทิปอะไรที่แปลกประหลาดนะครับ ก็สามารถ Subscribe ได้ภายใต้วิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ